จิ๊บ วสุ เซ็นพินัยกรรมยกมรดก 10 ล้านให้จ๊ะจ๋า พริมรตา หมดแล้ว ล่าสุดต้องบอกเลยว่าเปย์หนักมากทางด้าน จิ๊บ วสุ เซ็นพินัยกรรมยกมรดก 10 ล้านให้ภรรยาจ๊ะจ๋า พริมรตา หมดแล้วหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับจิ๊บ วสุ แสงสิงแก้ว หรือจิ๊บกรมการรักษาดินแดนเป็นทั้งพิธีกร นักร้อง รวมถึงนักแสดงชาวไทย และเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้าน จิ๊บ วสุ สมรสกับจ๊ะจ๋า พริมรตา โดยทั้งคู่ได้ถือฤกษ์งามยามดีณวันวาเลนไทน์ปี 2564 จูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์สุด exclusive บนเครื่องบินส่วนตัว จรดปากกาเซ็นใบทะเบียนสมรสกลางอากาศ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้าน จิ๊บ วสุ บริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่ อีกทั้งเนื่องในโอกาสครบรอบแต่งงาน 2 ปี ทางด้าน จิ๊บ วสุ ยังได้เซ็นยกมรดกให้จ๊ะจ๋า พริมรตา หมดแล้ว โดยทางด้าน จิ๊บ วสุ ยกสมบัติ 10 ล้านให้จ๊ะจ๋า พริมรตา โดยทางด้าน จิ๊บ วสุ ได้กล่าวว่ามาถึงจุดนี้แล้ว ไอ้คำว่าสมบัติมันเป็นเรื่องนอกกายหมดแล้วแต่สิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าคือสมบัติภายในใจ จิตใจของเขา เขาเป็นคนที่เรารู้สึกเชื่อมั่นและไว้วางใจที่จะให้ดูแลอะไรต่างๆได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ ไม่ใช่แค่ตายจากไปนะ เอาแค่ว่าสมมุติเราเดินทางไปไหน เราไม่อยู่ก็ไว้ใจเขาได้ ตอนเราไปบริจาคร่างกาย เขาจะมีใบให้เซ็น ว่าถ้าเกิดอะไรกับเจ้าของร่างกายนี้จะให้ใครเป็นผู้ดูแล มันก็เป็นเหมือนพินัยกรรมกลายๆก็เซ็นเป็นชื่อเขาไปแล้วเรียบร้อย ด้วยความสบายใจ ทางด้านจ๊ะจ๋า พริมรตา ตอบว่าเขาแซวๆก็เลยบอกว่าอย่าใช้คำว่าลุดหาไม่ใช่ปลาสวาย เขาเซ็นทุกอย่างให้ก็ขอบคุณค่ะ ที่เขาเห็นในความซื่อสัตย์และวางใจที่จะให้เราเป็นผู้ดูแล แต่จ๋าก็บอกพี่จิ๊บว่าจ๋าไม่มั่นใจหรอกนะ ว่าจะอยู่ได้ถึงวันนั้นไหม ให้มันอยู่ในปัจจุบันขณะแล้วกัน อย่าไปมองถึงอนาคตไกล ถ้าพี่จิ๊บเขาจะมีการวางแผนเตรียมตัว มันก็เป็นเรื่องของเขา